ชาดกชาติที่ห้าร้อยสิบแปด โกลิยชาดก นางพราหมณีผู้เกียจคร้าน ศิลปินจูมศรีดาเหลาเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จะดัดนิสัยคนขี้เกียจต้องเอากิ่งจึงจะได้ผล พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่าคนเกียจคร้านย่อมไม่ได้ประสบสุข ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละโน และฟังเด้อฟังนิทานคนขี้ข้านแต่โบราณก็มี อยู่ ความขี้ข้านก็มูข้านกินฮอดเขาน้ำบ่ไปเท แม่นที่ใดบ่ไปเท แม่นที่ใด นอคนเอ่ย โอ้ยน้อยน้อย แล้วฟังอีกก่อนแม่ป้าปูและย่าอาหลานฟังนิทานซาดกสิลองล้ำเรื่องคนคาน จนเป็นตำนานเรื่องนอนแต่เว้นบ่ลำบากเขาบ่อยากมากบ่เขียวเล่าคนคานคู่สุเนวอาหารแรงและเศร้าผัวนั่นแต่งแปลงเฮ็ดทำเสร็จย่อมากินในลูกย่อเอาคนพร้อมห้าลังมือนอนกินเขาพ่อปานคนป่วยเวียกอยู่เฮือนกะบ่สวยผัวเล่าได้เฮ็ดผู้เดียว ข้านหอดยำมาเคี่ยวขี้ข้านหอดกืนน้ำลายนอนตื่นสายตะเวนเพนนั่นตื่นนอนยามเศร้าใครแต่ยามกินเขาบ่หาคนมายำซอยเวียกใหญ่ๆน้อยๆม้วนนี้นั่นอยู่ฝันพี่จนแขนอันตันพี่จนแขนอันตันบ่ไหววันน้ำไผ ยังแนวเดียวแต่ให้ใจอีแม่คุณบ่หันคาน ไปหาอาจารย์เจ้าหาวิชามาแก้ซอยเล่าว่าหากสมปอยกับขี้งัวแห้งแห้งผสมแป้งปนใส่กัน เอามาให้เป็นปันปันเอาใส่กล่องแทนอาหารแต่ตาหวานก็เลยเห็นว่าสิเอาจริงแท้นี่ท่านทำเพิ่นสอนไว้ดัดนิสัยคนขี้เกียจคือเอาจริงจังสิได้ผลแท้อย่างแน่นอนสุภาษิตว่าไว้บอกว่า นวโส วันทเตสุขังอันหมู่คนม่วนคานบ่มีความสุขแท้เอียงเลยนั่นน้ำหมู่ คนขี้ข้านเวียกนอบ่ฮู บ่ควรให้แม่นคบหาบ่ควรให้แม่นคบหา อำคาเอ้ย โอ้ยโน ยโน
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่าคนเกียจคร้านย่อมไม่ได้ประสบสุข